เฮ็ดผักสิแพ็คให้หมู่ก่อนพี่น้อง แพ็คให้เขาเจ้า เด็ดไว้แหน่จักหน่อย แพ็คอยู่ข้างนอกอีก มีแมงอัน สั่นแมงออกแต่พุ้นแล้วก็สั่นอันนี้อีกพี่น้อง เฮ็ดผักไว้ เบิ่งถากเบิ่งหยังนำ ผู้บางคนเพิ่นก็เฮ็ดอีกพี่น้อง มันเพื่อมันมีอันไปแช่นงแช่น้ำ เพื่อมันมีอันไอ้นั่น เห็บ มีหอน เฮ็ดกินดีๆ งามอยู่ผักก็ได้ แต่ว่าเกิดดอกก็อันนี้ละแฮ่งมันพี่น้อง เอาโอเค สิแพ็คผักให้เพิ่นพี่น้อง เอาใส่กระดาษหนังสือพิมพ์พี่น้อง กระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้ กระดาษหนังสือพิมพ์ยุ้มๆ ใส่วางวางวาง มันซับน้ำจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีลังโฟมพี่น้อง มื้อหนึ่งก็ฮอด ย้านมันนั่นอบอ้าว อยู่ข้างนอกคันเอามาอีกพี่น้อง โอเค สิแพ็คผักพี่น้องจ้า <laughs> ทาผิวแหน่จักหน่อยพี่น้อง ทาครีมกันแดดแหน่จักหน่อย บ่ย้านพี่น้อง แดดนี่บ่ย้านพี่น้อง มื้อนี้นั่งตากแดด อัน มาแพ็คผักเสี้ยน แต่ไว้แต่กินหน้าหนาวแหน่ หรือว่าอันแพ็คไว้แต่กินยามมันอัน ยามอยากจั่งเอาออกมาพี่น้อง จะแพ็คแช่ช่องฟรีซไว้นะพี่น้อง เอาแช่ช่องฟรีซไว้ แช่แข็งไว้ เวลายามสิเอาออกมากินก็ออกมากินแต่ละถุงให้มันละลายพี่น้อง รสชาติมันก็คือเก่า รีดลม รีดซีลลมออกให้มันอันนี้แล้วแต่คนจะแพ็คเป็นแบบใดพี่น้อง โอเค เทคนิคไผเทคนิคมัน การถนอมอาหารมีเยอะแยะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบางทีบ่พอฮอดหน้าหนาวดอกพี่น้อง มันเบิดก่อน บางทีก็แจกหมู่ไปค่ะ บางทีหมู่เพิ่นมาเอากินบ่ทัน เพิ่นก็มาเอาแช่แข็งไปกินพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไป พี่น้อง เส้นงามงาม อันนี้คั้นมุ่นจนเจ็บมือพี่น้อง อันนี้ออกเปรี้ยว เปรี้ยวมัน อันนี้ออกเปรี้ยวคักพี่น้อง มีอีกอยู่สองถังพี่น้อง สองถัง เบิ่งผักข่อยกำลังเกิด สองถังอันนั้นว่าเฮาก็คั้นมื้อวานนี่พี่น้อง คั้นไว้ให้หมู่ แล้วถังนั้นเขาเจ้าสิมาเอา แล้วถังข้างล่างเขาเจ้าสิมาเอา แต่ว่าตัวนี้ข่อยสิแพ็คไว้ ถ้ากินเจ้าของแล้วก็สิให้หมู่แหน่ หมู่เพิ่นสิมาเอาช่วงอันเพิ่นว่างงานน่ะพี่น้อง เพิ่นว่างงานเพิ่นจั่งสิมาเอาแช่แข็งไว้ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าข้อยเคยเฮ็ดทุกปี ให้มันละลายน้ำแข็งก็เอาออกมาก็ได้กินคือเก่าสิดี เฮ็ดแบบนี้สิได้กินได้เป็นโดนพี่น้อง เฮาบ่ได้กินแบบว่าเบิดอันนี้ไว้ โอเคพี่น้อง ไปแพ็คกันพี่น้องจ๋า ข้อยสิเอาน้ำมันออกเด้อพี่น้อง ข้อยสิบ่เอาน้ำใส่ แล้วก็สิไปซีลลมออกพี่น้องจ๋า เครื่องซีลอยู่ในบ้านจ้ะ เอาน้ำออกพี่น้อง รวยรวยอยู่ โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ เป๊กเหล้าเด้อจักบาท สะเด็ดน้ำพี่น้อง ใส่อันแนวคีบใส่เอาเด้อพี่น้อง อย่าไปจับมัน เดี๋ยวสักก่อนพี่น้อง จั่งสิไปซีลลมอยู่ในบ้าน เก็บมาเป็น 10 20 โลได้ส่ำนี้พี่น้อง มัน เวลาเอามาคั้นแล้วมันก็ยุบ ว่า มันจั่งบ่เปลืองเนื้อที่พี่น้อง ซีลลมออก ผู้ใดบ่มีช่องซีลกะเฮ็ดแฟๆ เฮ็ดเอาแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เอาลนไฟเอาพี่น้อง เวลามันจั่งสิบ่มีกลิ่นอยู่ในอัน ตากไว้ อันนี้สิตากเอาเม็ดจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเป็นชา ตากเอาเม็ดแล้วก็สิส่งไปให้อันแฟนคลับเพิ่นแหน่ แล้วก็สิเอาเมือไทยแหน่ บ่รู้ว่าเอาเมือได้บ่พี่น้อง แต่เมือนิดๆหน่อยๆ เขาบ่ให้เอาเมล็ดพันธุ์ข้ามประเทศ <laughs> แต่ว่าก็เคยเอาบางอย่างไปอยู่พี่น้อง อาจสิเพิ่นอยากได้ว่าซั่น อันนี้ส่งไปให้อันหมู่พวกเพิ่นแหน่ เฮ็ดเป็นชาแหน่พี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดเอาเมล็ดจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้มันแห้งๆ อันนี้บ่ทันได้แห้งปานใดพี่น้อง มันสิเป็นขุยออกเลยเด้อพี่น้องนี่ ออกแล้วก็สิเด็ดเด็ดเด็ดออกบาดนี้ บี้ออก ให้มันแห้งๆ จักหน่อยซะก่อน จักหน่อยมันก็สิเป็นอันสีขาวๆ อันสีขาวๆ พี่น้อง เวลามันแก่ มันสิสีขาวๆ ออกนี่ เห็นบ่ ขาว โอ้ย เล็บมือ โทษพี่น้อง เอาไปต้มสดๆ ก็ได้ บ่เป็นหยังนี่ มันสิปุยออกจั่งซี้พี่น้อง เมล็ดมันก็อยู่ในนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันแก่แล้ว สีเหลืองนั่นคือแก่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตากอีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อมันแห้งสนิทเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอา อันนี้สิเอาเมล็ดจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นชา เฮ็ดเป็นชาสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เอาไปล้างก่อน เอามาแล้วไปล้างน้ำไว้ เอาน้ำให้มันลงแมลงมันออก ล้างน้ำสะเด็ดน้ำแล้วก็จั่งมาตาก บ่แม่นตากแบบนี้พี่น้อง ตากที่ให้มันมีระบายอารมณ์ โอ้ย ระบายอารมณ์ว่าซั่น มีลมอากาศเข้า อันนี้ตากนิดนึงพี่น้อง แล้วก็จั่งสิไปตากอีกแบบนึงพี่น้อง เอามาใส่ถาดผึ่งไว้ซื่อๆ อันนี้แบบบ่ได้ล้างน้ำค่ะ เพราะว่าสิเอาเมล็ดที่เก็บมาน่ะคือไปล้างน้ำ ล้างน้ำมันสะเด็ด แล้วก็ผึ่งแดดไว้ ผึ่งแดดแบบให้มันมีรูตาข่ายพี่น้อง ที่เฮ็ดเป็นชาเป็นหยังนั่น ตากมันนั่นนี่ อันนี้สิตากเอาเมล็ดซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ล้างน้ำ โอเคพี่น้อง เก็บจนว่าปวดหลังเบิด เอาเมล็ดฝากหมู่ฝากพวก แล้วก็สิเอาเมือนิดๆ หน่อยๆ พี่น้อง ย้านตำรวจจับ เพิ่นบ่ได้เอาเมล็ดอันข้ามแดน แต่ว่าคันเพิ่นบ่สงวนแบบว่าบ่แม่นอันพืชพันธุ์เมล็ดที่ว่าบ่มีลิขสิทธิ์อิหยังก็เอาเมือได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง เห็นบ่ มันก็อยู่นี่แหละ มันแก่